สวัสดีครับผมพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run OvenBreak กับการรีวิวเจ้าตัวคุกกี้กอบบินนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันนะครับผมหีบงับงับนะครับ โดยที่เจ้าคู่นี้ก็เป็นคู่ใหม่ล่าสุดประจำเกมที่โอ้โหเราน่าจะเห็นจากปกเกมไปแล้วนะครับมาดูความสามารถของคุกกี้กันก่อนดีกว่านะครับสังเกตไหมครับว่าคุกกี้เขาจะมีหลอดใหญ่กับหลอดเล็กนะครับไอ้หลอดเล็กเป็นความสามารถของแคดดี้พิเศษส่วนหลอดใหญ่เป็นความสามารถของ skill เวอร์ชันธรรมดานะครับเราพูดถึงเวอร์ชันธรรมดาก่อนนะครับเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยเมื่อหลอดใหญ่เต็มปุ๊บ skill มันจะทำงานนะครับโดยที่มันจะ แอบเข้าไปยังค่ายพักของเราคุกกี้นะครับโดยที่ในค่ายพักเนี่ยมันจะมี item คล้ายๆกับรูปเสื้อผ้ารูปเนื้อสัตว์เนี่ยผมขออนุญาตเรียกเป็นเยลลี่แล้วกันง่ายดีไอ้เจ้าตัวเยลลี่อย่างนั้นเราก็สามารถเก็บได้นะครับพอเราเก็บครบตามโควต้าของมันปุ๊บเนี่ยดูครบ อันสุดท้ายเป็นสีแดงเก็บปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่เขาเรียกว่าจุดที่เรียกว่าจุดขโมยนะครับปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นปุ่มขโมยของนะครับโดยที่เราสามารถกดสลับสลับรัวๆเพื่อเก็บของได้นะครับแล้วแต้มก็จะเด้งมาเรื่อยๆแต่ มันจะมีคุกกี้ที่เฝ้าจุดที่เราขโมยอยู่ครับบางครั้งก็มีโผล่มา2ตัวก็คือรสนมกับเจ้าตัวมันม่วงหรือบางครั้งก็มีโผล่มาตัวเดียวเช่นอาจจะเป็น รสนมตัวเดียวหรือมันม่วงตัวเดียวอะไรพวกนี้นะถามว่ามีเพื่ออะไรไอ้2ตัวนั้นนะครับ2ตัวนั้นเนี่ยมันโผล่ออกมาเนี่ยมันจะมีช็อตที่มันหลับอยู่และบางทีครับถ้าเราเก็บขโมยไปที่เรากดสลับปุ่มซ้ายขวาซ้ายขวาครับมันจะมีรูป emotion เป็นเจ้าตัวเครื่องหมายอัศเจรีเครื่องหมาย question mark สีเหลืองๆอะครับ ไม่รู้เรียกอัศเจรีถูกไหมเอาเครื่องหมายคำถามอะครับ พอมันโผล่ขึ้นให้เรากดหยุดครับเราต้องพักก่อนนะครับแล้วเราปล่อยสังเกตไหมครับพอมันมาผมก็ปล่อยแล้วผมก็เก็บต่อเพื่ออะไรเพราะว่าถ้าเราเผลอไปฝืนเก็บตอนที่มันแบบมีเครื่องหมายคำถามขึ้นมาเท่ากับว่าเราไปลักขโมยตอนที่คุกกี้มันตื่นแล้วเราจะโดนคุกกี้มันจับนะครับมันทำให้แต้มของเยลลี่ที่เราจะขโมยต่อหลังจากนั้นก็จะน้อยลงไปนะครับมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงๆแทนนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ก็คือให้เรากดเฉพาะตอนที่คุกกี้มันหลับอยู่แต่ว่าตอนคุกกี้ที่มันหลับเนี่ยดูยังไงก็มันก็ตลอดเวลาครับมันคุกกี้มันจะตื่นตอนที่มันขึ้นเครื่องหมายคำถามสีเหลืองๆขึ้นมานะคือตอนที่คุกกี้ใกล้จะตื่นแล้วให้เรากดหยุดก่อนพักก่อนนะครับพักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะดูไม่ยากครับว่าคุกกี้หลับต่อเมื่อไหร่สมมติว่ารสนมถ้ามันตื่นอย่างเงี้ยมันจะมีหน้าตื่นหน้าหลับอะไรเงี้ยมันชัดมากอันนี้สังเกตดูผมว่าไม่ได้เล่นยากตอนนี้เล่นง่ายมากๆนะครับผมนะ โดยที่เราก็สามารถกดซอยรัวๆก่อนก็ได้นะครับบางครั้งเนี่ย ถ้ามันออกถ้าตัวที่เฝ้าถ้ำเนี่ยเฝ้าของเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวเช่นอย่างกรณีตอนเนี้ยมีแค่มันม่วงตัวเดียวเนี่ยมันจะออกแค่รอบเดียวนะให้เราปล่อยปุ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นเราซอยยาวๆได้เลยแต่ถ้ามันมี2ตัวมันจะมาอย่างละ1รอบนะครับผมนะ นี่โอเคแล้วก็จะไปต่อนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยผม test แต้มใน M3 โดยที่คลิปนี้เราจะมี ผมทดลองแต้มใน M3 กับ M Land 4หลังจากคลิปที่แล้วเราลง M Land 1 ไปนะ M Land 2 เนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปมาเพราะว่าผมมีตานึงเล่นแบบไอ้เจ้าตัวฉลามใช้ skill สุดท้ายทันแต่ไฟล์มีปัญหานะครับแล้วก็อัดใหม่ประมาณ4เกมก็ไม่ได้สักตาก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันงงกับตัวเองก็เลยไม่อัดแล้วอันนั้นนะครับแต่ผมพอมีข้อมูลแต้มอยู่ว่าได้อะไรยังไงเพราะว่าก็มีตานึงที่เล่นได้นะครับผมนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความเล่นง่ายมากๆโดยที่ว่าไม่ต้องยื้ออะไรเลยนะในการเล่นใน M Land นะครับถ้าไปเล่นในส่วนอื่นผมมองว่าแต้มก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ยอย่างตอนนี้มันจะมีรสนมกับมันม่วง2ตัวมันม่วงมาหยุดปล่อยนะครับแล้วก็พอมันหลับเนี่ยเหมือนหน้าหลับมันดูง่ายๆอยู่แล้วว่าหลับแล้วกดต่อนะครับ อันนี้จบที่ผัดแรก295ย้ำอีกทีอันนี้คือใน M Land 3นะครับเป็น M Land ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเยลลี่อะไรมากนักนะครับพูดถึงสัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่าเอ้ยลืมพูดถึงนี่ candy วิเศษของคุกกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดในพูดก่อนเลยแล้วกัน candy วิเศษไม่มีอะไรมากจำหลอดเล็กเมื่อกี้ได้ไหมครับเมื่อหลอดเล็กเต็มครับ พอเรากดกระโดด2ทีเราสามารถกดปุ่มสไลด์เพื่อเป็นการตีลงมาได้จากคล้ายๆของความสามารถของคุกกี้พีชไม่มีอะไรนะครับ candy วิเศษนี่เราตี candy วิเศษสูงคะแนนก็สูงขึ้นโอเคพูดถึงสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับ สัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยนะครับก็คือเมื่อถึงเวลาที่กำหนดก็คือ 21.3 นี่คือตอนที่อัพเลเวลเต็มนะครับ มันจะโผล่ไปข้างหน้าแล้วก็จะผลิตเยลลี่ออกมานะครับมันจริงมันมีพวกกินสิ่งกีดขวางด้วยแต่ผมมองว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอะไรมากไปในแค่มันผลิต item ออกมาแล้ว item เหล่านั้นเราจะได้แต้มนะครับแต่ไม่ได้เพิ่มเลือดหรืออะไรนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่สมบัติความสามารถง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับหลังๆเกมก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเรื่องปกติที่ไม่ปกติของเกมนะครับผมนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ทำแต้มดีมากๆนะครับแต่ถ้าเรามาเล่นใน M3 อะครับผม test ไปตาหนึ่งแล้วก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงที่ว่าบางทีฉลามเชเวตอาจจะโดดไม่ถึงนะครับ นิดนึงแต่ถ้า M land อื่นนะไม่มีปัญหาเลย M นี้ก็จะเนี่ยมันจะเสียวๆนิดนึงนะครับได้พอดีเป๊ะนะครับ แต่ถ้า M land 1 2 4อะไรเงี้ยสบายๆไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของการเก็บนะครับแต่ก็ทันสบายๆนะครับ ผมไม่ spoil แล้วกันว่าแต้มได้เท่าไหร่นะครับเพราะผมเองก็ยังไม่รู้ ตอนนี้นะครับมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นี่ น่าจะ450อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีต่อของในเรื่องของไอ land 4ไอ M land 4เดี๋ยวเราไปสรุปรีวิวในคลิปนั้นอีกนึงว่าน่าปั้นไม่น่าปั้นนะครับไม่คลิปเดียวกันแหละแต่ต่อจากนี้ มา นี่แหละครับสังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยแต้มแบบประมาณ450ล้านเลยใน M3 นะครับซึ่งปกติ M3 เนี่ยถ้าแบบเป็นตัวทั่วไปหรือกระเบนอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละแต่แค่เจ้าตัวนี้จะเยอะกว่ากระเบนแล้วก็ถ้าเทียบกับพวกกีวีอะไรพวกนี้นะครับผมมองว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแน่นอนว่ากอบบินเนี่ยแต้มมันดีมากๆนะครับแต่ไม่ได้ดีสำหรับทุก M Land ก็เหมือนกับหลายๆตัวอย่างเช่นกีวีหรือพวกนี้หรือแบล็คเบอร์รี่มันก็ไม่ได้เทพ ทุกด่านอะไรพวกนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าใน M Land 1นะครับ1กับ3นี่แต้มค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับส่วน M2 นี่ก็แต้มดีคือถ้าเทียบในบรรดาคุกกี้เกรด epic นะครับ ในบรรดาเกรด epic ทั้งหมดเนี่ยผมให้ตัวนี้น่าปั้นสุดนะครับในความเห็นของผมนะตอนนี้น่าปั้นกว่าแบล็คเบอร์รี่ไหมน่าปั้นกว่าแบล็คเบอร์รี่เพราะว่าแต้มมันดีกว่านะครับแต้มมันดีกว่าแบล็คเบอร์รี่ในแทบจะทุกด่านเลยนะครับมันจะมีแค่ด่าน4ที่ยังไม่เจอเซตที่มันแซงแบล็คเบอร์รี่ได้แต่ด่านอื่นเนี่ยถ้าที่ผมดูเนี่ยก็คือแซงแบล็คเบอร์รี่หมดแล้วนะครับแซงหมดแล้วถ้าด่าน4มันแซงได้ก็คือ absolutely ชนะแบล็คเบอร์รี่แบบขาดแต่ตอนนี้คือแบบว่าชนะ3ใน4ก็ผมก็ถือว่ามันดีกว่าแบล็คเบอร์รี่แล้วใช้เป็นตัวที่น่าปั้นมากแน่นอนว่าความ ความเขาเรียกว่าอะไรความยืดหยุ่นในการเล่นอาจจะไม่ได้ดีเท่าแบล็คเบอร์รี่หน่อยที่ว่าแบล็คเบอร์รี่มันมีพรของเกราะป้องกันแต่ผมมองว่าถ้าดีกว่า3ใน4แค่นี้มันก็ทดแทนได้มากเพียงพอแล้วแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ต้องยื้อไม่ต้องเทคนิคอะไรเลยเล่นสบายๆมากๆนะครับในบรรดาเกรด epic เป็นคุกกี้ที่น่าปั้นที่สุดในเกมแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเราไม่นับกรณี นางฟ้าทะเลนะครับเจ้าตัวนี้ก็ใช้เป็น1,100ได้ ดีมากๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผม test ดาบ2ไปผมก็รู้ว่าดาบ2ในแต้มดีดาบ2ก็แต้มประมาณ46 47อะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างดีมากๆเลยเยอะกว่าปังเมลอนอีกนะครับผมส่วนใน M นี้เนี่ย M นี้ผมก็เดาว่านะครับเดาว่าน่าจะไม่แซงกีวีนะผมจำได้ว่ากีวีใน M นี้มันประมาณเกือบๆ470ซึ่งไอ้ด่านนี้มันเฉพาะทางอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวนี้อาจจะไม่ไหวสู้กีวีไม่ไหวแต่ผมว่าแต้มดีนะเดาน่าจะประมาณ45 46แหละไม่น้อยไปกว่านี้ฉะนั้นน่าปั้นมากๆครับแล้วก็เหมาะกับการเราไปเล่นแบบโหมดป่าบอยมากๆเพราะว่าแต้มมาเร็วจัดๆนะครับผมนะ โอเคนะครับเสียดายมันไม่มี skin เนาะน่าจะมี skin จะได้แบบแต่งให้มันไม่น่าเบื่อหน่อยนะครับนี่ขนาดแบบว่าใน M 2 3 4เนี่ย2กับ4เนี่ยผมใช้เป็นเจ้าตัวสมบัติตุ๊กตาผีหมีนะซึ่งเอาตรงๆผมก็ยังไม่ทราบว่าใช้สมบัติอะไรดีกว่าผมมีความรู้สึกว่าใช้ตัวสมบัติไอ้ระเบิดสีเขียวๆน่าจะดีกว่านะครับใน M 2 3 4อะไรเงี้ยแต่ผมไม่มีไงก็เลย test ไม่ได้แล้วก็ยังไม่เจอคลิป test เลยแต่คิดว่าถ้าใช้อันนั้นน่าจะดีกว่าใช้กรณีตุ๊กตาผีหมีนะแต่ผมไม่มีอันอื่นที่มันดีกว่าก็เลยต้องใช้เป็นอันนี้แทน นี่ครับผมมั่นใจว่าแต้มมันดีกว่านี้ได้อยู่แล้วนะครับผมนะและขนาดแบบว่าแต้มที่ผมอิงในกรณีกีวีหรือแบล็คเบอร์รี่มันคือแต้ม high score ครับและผมเทียบกับแต้มที่ผมเล่นได้ทั่วไปอะไรเงี้ยฉะนั้นแต้ม high score ตัวนี้มันก็จะสูงไปกว่านี้อีกเพราะว่าอย่าง M1 อะไรเงี้ยเจ้าตัวนี้แต้ม high score ประมาณ475ล้านนะตอนนี้อัดคลิปนะครับ มันก็สูงกว่าแบล็คเบอร์รี่ไปแล้วอะครับ นี่ครับสังเกตไหมครับจะมีตัวเลขนี่คือ skill ของแคนดี้พิเศษนะครับเรากดกระโดด2ทีแล้วทุบเนี่ยครับเนี่ยพื้นมันจะกลับมาแล้วก็จะมีแต้มเด้งนะครับ แต่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากนะครับมีเหมือนไม่มีครับเฮ้ยเราพลาดเจ้าตัวปาร์ตี้เยลลี่ไอหมีเหลืองไปนะครับ นี่สังเกตไหมครับ เนี่ยมันก็จะตื่นมาเจ้าตัวรสนมนะครับ มันจะสลับกันนะสมมติถ้านมตื่นแล้วเนี่ยไอ้มันม่วงก็จะตื่นต่อนะครับ นี่จบโอ้โหบอกจบประมาณ29เกือบ300ครับใน M อื่นนะครับอันแน่นอนว่าใน M1 ที่เราจบหลักประมาณ300เพราะว่า M1 มันเยลลี่หมีมันเยอะแล้วมัน combo กับตุ๊กตาผีหมีอันนี้เราอยู่ใน M อื่นมันไม่ได้มีเยอะเท่า M1 นะครับ แต่ผมว่าแต้มก็ดีนะครับจบไม่จบ เยอะเลยไม่อยากใช้คำว่าไม่น้อยใช้คำว่าเยอะเลยดีกว่า นะ ในงานการเป็น1,100เป็นตัวที่น่าปั้นมาแล้วก็น่าปั้นกว่าแบล็คเบอร์รี่ด้วยเหตุผลที่ว่าแบล็คเบอร์รี่มันหมดเจ้าตัวคุกกี้ challenge ไปแล้วนะครับก็จะมีเรามีของให้ฟาร์มน้อยถ้าเราเอาปั้นตัวนี้มาเลยก็จะมีแหล่งให้ฟาร์มตรงนั้นได้อีกก็จะมีของฟรีเยอะนะครับมากๆลองดูปั้นเลยครับปั้นเลยครับ ซึ่งต้องผมก็ไม่รู้ว่าขอดูก่อนนะครับว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหมือนว่าตัวต่อไปเนี่ยมันอีกแบบ8-9 วันอะไรก็เป็นอาทิตย์กว่าอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ใช้เลยนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาปกติอยู่แล้วนะครับมันเกมนี้ประมาณ1อาทิตย์ถึง1อาทิตย์ครึ่งอะไรก็จะมีตัวใหม่มาเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ โอ้เอ๊ะด่านนี้มันจะถึงหัวเรือไหมเนี่ยนะครับก็เสียวๆนิดนึงแล้วนะผมว่าถึงนะครับ ไม่น่าจะแบบเฉียดตายเมื่อกี้คือเฉียดมากนะครับไอ M3 อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยโอ้โหเอ้ยโหเก็บแม่เหล็กไม่ถึงแต่ก็ขวดเลือดได้สบายๆอยู่นะครับ ก็มีพลาดไป2จุดนะตานี้เราก็ผมว่าบวกไปอีกแบบล้าน2ล้านได้เลยอ่ะ โอ้โหแล้วมันจะกระโดดยังไงให้ทันวะเนี่ย <laughs> โลไม่มีอ่ะเก็บไอ้สไลด์ของน้องโอไม่ทันนะครับ วันนี้น้องโอก็มาแรงนะครับน้องโอตอนนี้มาไทยแล้วนะครับนี่มาไทยแล้วนะครับน้องโอนี่มาไทยแล้วนะครับ ส่งไว้ไอ อะไรนะน้องโอเข้าไทยนะโอ้เมื่อกี้จะแหมน่าจะรู้ๆกันนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไม่ยาวแบบกว่านี้ด้วยมันจะไปคนละเรื่องนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน่าปั้นมากนะครับสวัสดีครับ